สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Blade and Soul สอง นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ จริงๆเนี่ยเกมนี้เคยเปิดในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมาแล้วนะครับ น่าจะประมาณ หนึ่ง ปีได้แล้วมั้งครับ ก็เพิ่งจะมาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น ผมได้ข่าวว่ามีภาษาอังกฤษด้วย แต่ว่าเวอร์ชัน พี ซี ที่ผมเล่นเนี้ย ผมหาภาษาอังกฤษไม่เจอนะครับ แต่ในมือถือน่าจะหาง่ายอยู่ หรือใครที่รู้นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะ ก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวระบบต่างๆนะครับ แบบเรียวๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะรีวิวระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่หน้าสร้างตัวละครก่อนเลยละกัน ไป เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราอยู่ในหน้าสร้างตัวละครนะครับ ซึ่งข้อดีเลยคือไม่ล็อกเพศนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Japan ในตอนนี้นะครับ น่าจะเลือกได้สามเผ่าไหม อันนี้เผ่าที่สองนะครับ หาดูเผ่าที่สามซิ นี่เป็นเผ่าคนแคะนะครับ โอเค น่าจะมีแค่สามเผ่าเท่านั้นนะครับ ในตอนนี้เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะสร้างตัวละครผู้หญิงให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เลย เริ่มต้นนะครับ ก็จะมี preset ให้เราเลือกนะครับ เป็นแบบสำเร็จรูป อืม อันนี้น่ารักนะครับ แล้วก็มีในส่วนของชุดลำลองให้เราดูนะครับ ซึ่งตัวชุดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับภาคแรกเลยนะครับ อุ้ย อันนี้ชุดนอนปะเนี่ย อืม อันนี้สามารถเลือกโพสท่าได้นะครับ แน่นอนว่ารูปแบบโมเดลนะครับ ก็ยังคงคล้ายกับภาคแรกนะครับ เออ อ่ะดูด้านซ้ายบ้างครับ อันนี้น่าจะเป็นสีผิวปะ โอ้ น้องบิดตัวครับ อ่า น่าจะเป็นสีผิวไหม น่าจะใช่ครับ น่าจะเป็นสีผิวนะครับ ต้องบอกเลยว่าสมัยภาคหนึ่งเนี้ย เคยมีรับจ้างสร้างหน้าตัวละครด้วยนะครับ ซึ่งภาคนี้เนี่ยถ้าเกิดเปิด global ซึ่งคิดว่าก็น่าจะเปิดนะ ก็หวังว่าจะได้เห็นเพื่อนๆนะครับ สร้างตัวละครสวยๆนะครับ บางคนก็แจก บางคนก็ขาย อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ อ่ะ ขอดูที่ดวงตาแล้วกัน อ่ะ ไม่ใช่ครับ อันนี้คิ้วนะ อืม คิ้วที่แบบทรงเกาหลีเลยนะครับ ทรงแบบ <tsk> สวยมากเลยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่เอ่อเราสามารถปรับเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ย เลื่อนตรงเลื่อนตาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนจมูกนะครับ เราก็ปรับให้ใหญ่หรือว่าเล็กลงก็ได้นะครับ ในส่วนปีกจมูกเนาะ ปากก็เช่นเดียวกันนะครับ ปรับให้ดูเล่นๆ นี่ขึ้นลงได้นะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องทรงผมนะครับ ก็สามารถเลือกได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ทรงได้เลยมั้งเนี่ย เออ ทรงผมเยอะมากครับ เอาไปทรงนี้แล้วกัน อ่า มีปรับสีผมได้นะครับ แล้วก็มีเฉดให้เลือกด้านล่างเพิ่มเติมด้วยนะครับ เอาเป็นสีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็น อายไลเนอร์ นะครับ โอเค อ่า สีชัดๆหน่อย อ่า ต่อไปจะเป็นส่วนของ body นะครับ ก็สามารถปรับหัวโตได้นะ <laughs> อ่า คอยาวก็ได้นะครับ ปรับได้อีก อ่า อันนี้น่าจะเป็นลำคอนะครับ อ่า อันนี้ลำตัวนะครับ ให้บึกบึนขึ้นได้นะครับ วิอันนี้ถูกใจครับ อันนี้ <laughs> อันนี้ถูกใจฮะต้องใหญ่สุดเลยนะครับ อันนี้ ที่เหลือก็น่าจะเป็นพวกส่วนสูงนะครับ กล้ามแขนกล้ามขานะครับ ประมาณนี้ อันนี้สะโพกนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองปรับดูแล้วกันเนาะ สมมติว่าเพื่อนๆพอใจนะครับ ก็สามารถบันทึก preset ด้านบนนะครับ เอาไว้แจกคนอื่นก็ได้นะครับอ่ะส่วนตัวละครที่ผมสร้างไว้นะครับ ก็จะเป็นอาชีพนักหมัดนั่นเองนะครับ เริ่มต้นนะครับ เมื่อเราเล่นไปสักประมาณเลเวลสามนะครับ เขาก็จะมีให้ทดลองอาชีพนะครับ โดยเป็นการเลือกอาวุธนั่นเองนะครับสำหรับเวอร์ชั่นนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเลือกใช้อาวุธได้นะครับ เพราะว่าผมเล่นสักพักเนี้ยเราสามารถเลือก skill ของอาชีพอื่นได้ด้วยนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะเลือกเล่นอะไรก็ได้นะครับ จากคลิปตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่ามันมีเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักหมัดนะครับ นักเวทอ่ากระบี่ดาบนะครับ ในส่วนของ part นี้น่าจะเป็นกระดิ่งนะครับอ่าที่ผมลองเล่นให้ดูเนาะเอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมของ Blade and Soul สอง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสังเกตกราฟิกดี โอ้โห มันสวยมากครับ ผมต้องบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้นะครับ กราฟิกค่อนข้างจะแฟนซีนะครับ ในเวอร์ชัน พี ซี นี่คือ หกสิบ frame rate แบบลื่นไหลมากๆครับ ดูดิ เป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ โหแบบสวยมากๆครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น monster ใน map นะครับ ค่อนข้าง spawn เยอะเลยนะครับ อ่าไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวโชว์ลีลา action นิดนึงนะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นนักหมัดเนาะ นี่การโจมตีธรรมดาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ skill จะอยู่ด้านล่างครับ สามารถตั้ง auto ได้นะครับ นี่โดยการปัดลงนะครับ อะไรผมจะ auto ให้ดูแล้วกันนะ อ่ะตี monster แถวนี้ skill คือกดเองได้เลยนะครับ เห็นไหม เพื่อนๆสังเกตตรงแถบด้านล่างครับที่เป็น skill เห็นป่ะ เนี่ยเรียงมาดีมากนะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ไปจนถึงเลขศูนย์นะครับ แสดงว่าขั้นต่ำนะครับ เราสามารถใช้ skill ได้ถึง สิบ skill เลยนะ และมันสามารถปัดมาอีกล็อกได้นะครับ เนี่ยมันปัดมาได้นะ ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้สูงสุด ยี่สิบ skill หรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าจะขนาดนั้นมั้ง ส่วนตัวคิดว่า สิบ skill ก็น่าจะเยอะแล้วนะครับ ส่วนเวอร์ชันมือถือนะครับ น่าจะเปลี่ยนแถบด้านขวานะครับ เอาละครับสำหรับ Blade and Soul สอง นะครับ ก็ยังคงรูปแบบการต่อสู้ หรือว่าเกี่ยวกับ combo นะครับ เหมือนกับภาคแรกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ dash หลบหรือว่าการเคาน์เตอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ นี่มันจะมีกลิ้ง dash แบบนี้นะครับ แล้วก็มี dash ถอยหลังด้วยนะครับ มันจะเสียค่า stamina หลอดที่ สาม ด้านล่างด้วยเห็นปะส่วนการเคาน์เตอร์นะครับก็คือการกดหลบนะครับให้ตรงจังหวะกับ skill บอสนั่นเองครับ สมมุติว่าบอสตีเรามาใช่ไหมเรากดตัว E นะครับ แล้วถ้าเกิดกดตรงจังหวะบอสนะครับ มันจะเป็นการเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมจะรีวิวแบบเร็วๆเลยนะครับว่าระบบมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจ ทางด้านซ้ายครับจะเป็นมุมกล้องนะครับอ่าปรับได้สองแบบนะครับ มุมมองแบบอิสระนะครับ แบบที่หนึ่งแบบที่สองนะครับจะเป็นแบบโฟกัสตัวละครนั่นเองนะครับอ่าส่วนด้านซ้ายตรงนี้ครับก็สามารถปิดชื่อตัวละครได้นะครับ ส่วนด้านขวาบนนะครับโหมด พี เค นะครับเราสามารถเปิดหัวแดงกับคนอื่นได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้ทุก map หรือเปล่านะครับ ส่วนด้านที่เป็น พี เค เนี้ยเราสามารถเช็คแต้มความดีได้ด้วยนะครับ กลับมาดูที่ด้านขวาครับ นอกจากนี้ครับเราสามารถกระโดดได้นะครับ แล้วก็ กดวิ่งแบบนี้ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเล่นไปสักพักนะครับ น่าจะล่อนได้หรือเปล่า เพราะว่าภาคแรกมันสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้นิดหนึ่งนะครับ ส่วนรูปแบบตัวเกมนะครับก็จะเป็นการทำ quest หลักนะครับที่ด้านขวาบนนะครับ แล้วก็จะเป็น auto ด้วย อันนี้ถือว่าสะดวกสบายนะครับ แล้วก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอ่าในส่วนต่อไปนะครับผมจะมา test ว่าเราว่ายน้ำได้หรือเปล่านะครับ อืมว่ายได้ไหมน้ำตื้น เดี๋ยวไปดูนู้นนะครับ น้ำลึก ผมว่าน่าจะว่ายได้นะครับ อ่าว่ายได้ว่ายได้ ผมจำได้ว่าภาคแรกนะครับ มันจะมีของลับซ่อนอยู่หลังน้ำตกด้วยนะ ภาคนี้มีไหมวิ่งไปดูซิ เออวิ่งบนน้ำได้นะครับ ตามค่า stamina นะครับ วิ่งขึ้นกำแพงได้ไหม อุ้ยไม่ได้ skill ขึ้นกำแพงยังไม่มีหรือเปล่า อุ้ยนี่ไงมีนี่หลังน้ำตก มีไหมมีไหมมีกล่องลับอะไรอย่างงี้ไหม เฮ้ยมีว่ะเพื่อนๆ มีว่ะ <laughs> มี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  เฮ้ยนี่มีฉากหลังน้ำตกด้วยดิ เออ คือภาคแรกอ่ะมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเพื่อนๆที่ผมติดมากๆเลย คือมันจะมีแฟชั่นฟรีเว้ยที่เราสามารถทำภารกิจ เอ พี ซี ได้หรือว่ามาหาตาม map ได้เว้ย อันนี้คือความพิเศษของภาคแรกนะ ผมไม่แน่ใจว่าภาคนี้จะมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามีฉากหลังน้ำตกด้วยเห็นไหม เออทำดีทำดีครับทำดี โอเค ทีนี้มาดูด้านขวาบนครับได้เป็นรูปกล่องของขวัญมันคืออะไร อ๋อ นี่เป็น login ประจำวันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อันต่อไปที่เป็นรูปปฏิทินนะครับ อันนี้น่าจะเป็น Battle Pass นะ มีสองแถวนะครับ คิดว่าอย่างนั้น อ่า น่าจะใช่ น่าจะเกี่ยวกับ Battle Pass นี่แหละนะครับ อันต่อไปที่เป็นรูปวัดนะครับ อ๋อ อันนี้คือ shop นั่นเองนะครับ หรือว่าตลาดเติมเงินนั่นเองนะครับ ก็จะมี item ต่างๆนะให้เราเติม ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนกาชานะครับ อันนี้ผมเปิดไปแล้วเนาะ มันจะมีกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับ กับคู่หูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นของที่เราต้องเติมนะครับ แล้วก็จะมีของบางอย่างที่เราสามารถซื้อด้วยเงินในเกมได้ด้วยนะครับ นั่นจะเป็นพวกของตีบวกแหละผมคิดว่านะ ต่อไปที่เป็นรูปถุงนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือหน้าต่างกระเป๋าไอเทมของเรานั่นเองนะครับ ไอคอนต่างๆนะครับ ผมมองว่าทำได้ดีไม่แพ้กับภาคแรกเลยนะครับ ส่วนไอคอนกระเป๋านะครับ ก็จะมีแยกนะครับ หมวดรวมนะครับ หรือว่าชุดอุปกรณ์สวมใส่ แล้วก็มีไอเทมต่างๆที่แยกไว้ด้วยนะครับ ต่อไปรูปหยินหยางด้านบนนะครับ ในส่วนรูปหยินหยางนะครับ ก็คือเป็นรูปแบบของ skill นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นสายหมัดเนาะ แล้วก็จะมีพวก skill buff นะครับ แล้วก็มี passive ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น passive หรือว่าเป็นการโจมตีธรรมดาที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่สังเกตด้านขวานะครับ เห็นไหมเนี่ยเราสามารถเรียน skill นะครับของอาชีพอื่นได้ด้วยนะครับ หรือถ้าจะพูดได้ถูกนะครับ ผมคิดว่าเราใช้อาวุธอะไรก็เล่นได้หมดเลยนะครับสำหรับ skill นะครับก็สามารถไปซื้อเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้านะครับ และน่าจะมี drop ด้วยนั่นเองอ่ะสำหรับหัวข้อแรกนะครับก็คือรูปไฟนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเรียกว่า soul หรือว่าพวกวิญญาณนะครับ นี่เป็นการใส่วิญญาณเข้าไปนะครับ ก็จะเพิ่มค่า status ทางด้านขวานั่นเองนะครับ นี่เจ้าพวกวิญญาณนะครับ มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดูดิ อืม โหเท่มากๆครับ แม่ บอกเลยว่าถ้าเข้า global นะครับ หรือว่าเซิร์ฟไทยน่าจะโดนหลายบาทนะครับ บอกเลยนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในช่วงต้นเกมนี้มันจะมีฉากที่ผมแปลงร่างนะครับ เป็นร่างนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ โคตรเท่บอกเลย ต่อไปหัวข้อที่สองนะครับ ก็คือวิญญาณผู้พิทักษ์นะครับ ก็คือสัตว์เลี้ยงที่อยู่ด้านซ้ายของผมนั่นแหละน้องกบนะครับ อาจจะกดให้ดูก่อน นี่แบบนี้เลยนะครับ แหมน่ารักจริงๆนะครับ เป็นผู้พิทักษ์ตัวเล็กๆนะ เออ รู้สึกจะมีสายด้วยเห็นไหมมันจะมีเกี่ยวกับธาตุด้วยเห็นไหม อันนี้ก็ค่อนข้างจะลง detail ลึกไปอีกนะครับ อันนี้ดูไปคร่าวๆแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับหัวข้อที่สามนะครับ ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ก็คือไว้ก่อนแล้วกันอ่ะมาดูหัวข้อที่สี่นะครับ หัวข้อที่สี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในภาคแรกนะครับ มันจะเป็นวิชาเคล็ดลับนั่นเองนะครับ เช่น วิ่งบนน้ำได้นะครับ หรือว่าวิ่งไต่เขาได้นั่นเองนะครับ หรือว่ากระโดดสองจังหวะอะไรประมาณนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่ะหัวข้อที่ห้านะครับ ยังไม่ปลดล็อกนะครับ คือไว้ก่อนละกันอ่ะมาดูหัวข้อตาชั่งกันบ้างครับอ่านี่ก็จะเป็นหัวข้อตลาดกลางนั่นเองนะครับ ก็จะมีไอเทมมาขายให้กับเรานะครับ โดยใช้เพชร น่าจะเป็นเพชรเติมอยู่แล้วนะครับ นี่ก็มาดูได้ครับ พวกของขาย ราคาตอนนี้ยังแค่สิบบาทเหรอ ไม่ใช่สิบบาทดิสิบเพชรไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ต่อไปหัวข้อที่เจ็ดนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตีบทหรือเปล่า อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นโหมด craft item นะครับ อ่า เป็น craft item มี craft เกี่ยวกับ skill ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหนังสือ skill แบบธรรมดาเนาะ โอเค น่าสนใจครับ มีระบบ craft ด้วยนะครับ โอ้ นี่ไง มี craft อาวุธด้วยนะครับ มี craft ชุดด้วย อือหือ น่าจะต้องลงบอสกันรัวๆแน่นอนครับ อยากให้เข้า global หรือเซิร์ฟไทยจังเลย บอกเลยว่าผมน่าจะเล่นยาวนะครับเกมนี้ ต่อไปหัวข้อที่แปดนะครับ ที่เป็นลูกสมุดนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับแคตตาล็อกนะครับ ในเกมเมียโฟหรือเกมมือถืออื่นๆนะครับ ที่เวลาเรามีชุดเกราะอาวุธที่เราไม่ได้ใช้ครับ เราก็สามารถใส่แคตตาล็อกได้นะครับ เมื่อเราใส่ครบตรงนี้แคตตาล็อกครับ จะได้ค่า status ถาวรทางด้านซ้ายนั่นเองก็เป็นการเพิ่มค่าพลังจุดหนึ่งนะครับ หัวข้อที่เก้าที่สิบนะครับ ข้ามไปก่อนละกันยังไม่ถึงนะครับอ่ะต่อไปเป็นหัวข้อสำคัญนะครับ ก็คือคุกใต้ดินหรือว่า dungeon นั่นเอง ต้องบอกเลยว่าหัวข้อ dungeon นะครับค่อนข้างเยอะมาก ตรงนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับ มันจะมีอยู่แล้วยี่สิบแปดกับห้าสิบ อันนี้คือค่อนข้างนานนะครับ ก็ไว้ก่อนละกัน คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับพวก dungeon raid นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็น raid boss หรือเปล่ายี่สิบห้า ห้าห้า หกห้า นะครับ โอ้โหนี้เวลสูงๆเท่านั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีโหมดอะไรบ้าง น่าจะมีเกี่ยวกับ พี วี พี ด้วยนะครับ อันนี้ก็ไว้ก่อนแล้วกัน โหเยอะจริงๆนะครับ อาจจะมีโหมดนี้นะครับที่ผมลงได้นะครับ น่าจะเป็นโหมดหอคอยนะคิดว่าอันนี้หกสิบเลย เดี๋ยวลองลงให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง ใช่แหละหอคอยนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่คือ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ buff ธาตุนะครับ เวลาเราผ่านชั้นต่อไปก็เลือก buff หรือเปล่า แล้วฝั่งขวามี item ขายนะครับ น่าจะเป็นพวกยานะ เดี๋ยวเราเลือกได้เดียวปะ เลือกไงอ่ะ อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองลุยเลยนะ ลองลุยเลยแล้วกัน เนี่ยผมบอกเลยว่าฉากทำสวยมากครับ เรียกได้ว่าภาคแรกเมื่อก่อนนะก็คือสวยนะ ดูภาคนี้ดิ เห็นไหมให้ดูวิหารดิ โหแบบสวยมากอ่ะ นี่เหมือนลานประลองเลยนะครับ โอเค น่าจะเป็นหอคอยแหละ โห ดูตัวนั้นที่ยืนดิ มันคืออะไรอ่ะ โทน้ำแข็งเหรอ เหมือนโทน้ำแข็งเลยอ่ะ ตัวเบอเริ่มเลยครับ อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ เราจำเป็นจะต้องหลบการโจมตีของบอสด้วยนะครับ ไม่งั้นเราติดสตันหรือติดซีซีนะครับ เอ่อ ตีธรรมดาต้องหลบก็ได้นะ เนี่ย จำเป็นต้องหลบนะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันทำดีตรงนี้แหละ คือไม่ใช่เป็นการยืนตี auto โง่ๆนะครับ เราจำเป็นต้องหลบ mechanic ของบอสด้วยนะครับ เกมนี้ แตกแล้วจ้า อ๋อ โอเค เราแค่ฆ่าบอสได้ใช่ไหม แล้วก็ไปชั้นต่อไป ต่อไปนะครับ หัวข้อ สิบสอง นะครับ ยังไม่ปลดล็อก ไป สิบสาม เลยกัน อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เหมือนจะได้ค่า status ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับถ่ายรูปหรือเปล่านะ ต่อไปหัวข้อ สิบสี่ นะครับ สำหรับหัวข้อ สิบสี่ นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการปลดล็อกเทวสถาน หรือว่ารูปปั้นอะไรพวกนี้ อันนี้น่าจะปลดล็อกไปแค่อันเดียวป่ะ ใช่ครับ ผมว่าน่าจะเป็นปลดล็อกเทวสถานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปหัวข้อ สิบห้า นะครับ สำหรับหัวข้อที่ สิบห้า นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก achievement นะครับ อ่า ไปทำ mission อะไรอย่างเงี้ย ทำเสร็จก็มากดรับของได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปหัวข้อที่ สิบหก นะครับ ที่เป็นรูปวัดนี่นะ เอาล่ะ อันนี้คือพูดง่ายๆเลยครับ ก็คือหัวข้อของกิลด์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสมัครสักกิลด์ดูนะ เอาได้เฉยเลยเว้ย อ่ะ ในส่วนของข้อกิลด์เราทำอะไรได้บ้างนะครับ อืม อันนี้น่าจะเกี่ยวกับการบริจาคนะครับ อันนี้ดูรายชื่อ เหมือนจะยังทำอะไรได้ไม่ค่อยมากนะครับสำหรับเรื่องกิลด์นะ ต่อไปหัวข้อ สิบเจ็ด นะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ ต่อไปหัวข้อ สิบแปด นะครับ พี วี พี สำหรับ พี พี ไม่เห็นดูใครได้เลยนะครับ อาจจะยังไม่ได้ปลดล็อกเนื้อเรื่องหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะ อันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปหัวข้อ สิบเก้า นะครับ ที่เป็นรูปยิ้มนะ สำหรับหัวข้อนี้นะครับ ก็คือการเล่น emotion นั่นเองนะครับ นี่เอาไว้ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเงี้ย โอ้โห นี้แบบ <laughs> มีแสงสีด้วยนะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เออ นี้ทำดีมากครับ ทำดีมาก ต่อไปหัวข้อที่ ยี่สิบ นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงรอคอยนะครับ นั่นก็คือ แฟชั่น นี่เลย ในเกมนี้นะครับ มันจะขายไปได้ไงเพื่อนๆ สำหรับแฟชั่น ต้องบอกว่าภาคแรกมีความพิเศษคือมันมีแฟชั่นฟรีที่หาในเกมได้ แต่ภาคนี้ผมยังไม่รู้นะครับ นี่ ซึ่งแฟชั่นนะครับ ก็ยังคงคล้ายกับรูปแบบภาคแรกนะครับ จะออกแนวแบบสำนักต่างๆเลยนะครับ โห นี้บึกบึนมากเลย <laughs> เดี๋ยวหาที่เป็นผู้หญิงนิดนึง อันนี้มันค่อนข้างบึกบึนนะครับ อ่า อันนี้น่ารักเลยนะครับ เป็นธีมแบบฮาโลวีนเนาะ อืม อันนี้เป็นชุดแสกนะครับ ก็ค่อนข้างเท่เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคริสต์มาสนะครับ มีหลายเฉดสีด้วยนะครับ อันนี้ตรุษจีนแน่เลยอ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อะไรไม่รู้ <laughs> เป็นกระป๋องเลยอะ เว้ย อันนี้ออกแนวแบบ วัยรุ่นเกาหลีนิดนึงนะครับ เออ ชุดฮิปนิดนึง อุ้ยนี่น่ารักนะครับ ชุดแมว มีหลายสีนะครับ มีพวกชุดฮันบกด้วยนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ การ์ตูนเรื่องอะไรวะเนี่ย เออ อันนี้ก็เท่อยู่นะครับ เป็นชุดว่ายน้ำนะครับ อ่า ในชุดนักเบสบอลนี่ก็เท่นะ เนี่ย แฟชั่นเยอะมากครับ โอ้โห นี่ออกแนวแบบเวอร์เลยนะ อันนี้จะคล้ายๆกับภาคแรกด้วยนะครับ ชุดบางชุดเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยคล้ายภาคแรก เนี่ย ชุดแฟชั่นเยอะมากครับ เดี๋ยวไว้มีเวลาว่างๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวแฟชั่นให้ดูแล้วกันนะครับ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายครับ รูปหนังสือ สำหรับหัวข้อนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจกดดูก่อนแล้วกัน เหมือนจะใช้เงินในเกมได้นะครับ สิบ ล้านเลยเหรอ แล้วก็น่าจะซื้อไอเทมตรงนี้ได้ป่ะ แล้วก็น่าจะได้เป็นการ์ดผู้ช่วยหรือเปล่า เออ เป็นวิญญาณโซไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าซื้ออันใดอันหนึ่งหรือเปล่านะครับ เออ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณโซนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับรีวิวเกมนะครับ Blade and Soul สอง นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า